สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า นิสัยประหยัดมหาเศรษฐีระดับโลก เชื่อไหมครับว่าคนที่ร่ำรวยเป็นระดับมหาเศรษฐีระดับโลก ที่สามารถจะใช้เงินที่เขามีมากมายตลอดชีวิตก็ไม่มีวันหมด ถึงจะใช้อย่างฟุ่มเฟือยตลอดชีวิตก็ไม่มีวันหมด ถึงจะรวยขนาดนี้แล้ว เขาเหล่านี้ก็ยังมีนิสัยของการประหยัดใช้เงินอย่างคุ้มค่าในทุกบาททุกสตางค์ หลายคนเมื่อมีรายได้แล้ว ก็จะใช้จับจ่ายซื้อของต่างๆจนหมด บางคนก็ไม่มีเหลือเก็บเลย แต่ถ้าเราใช้จ่ายอย่างประหยัดและสมถะ เราก็จะมีเงินเหลือเก็บมาก เมื่อมีเงินเหลือเก็บมาก รู้จักเอาเงินเหลือเก็บนั้นไปลงทุนต่อยอดให้เงินทำงาน โอกาสที่เราจะร่ำรวยมากขึ้นมากขึ้นก็จะมีตามไปด้วยนั่นเอง วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงนิสัยประหยัดของมหาเศรษฐีระดับโลก หลายคนคงคิดว่าถ้าเรารวยในระดับมหาเศรษฐีระดับโลกอย่างคนเหล่านี้แล้ว ก็จะใช้เงินให้สะใจไปเลย คงเป็นสิ่งที่หลายๆคนคิดในใจ แต่รู้ไหมครับว่า มหาเศรษฐีระดับโลกบางคนนั้น ถึงจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมีเงินเป็นพันๆแสนๆล้านล้านบาทเนี่ย กลับมีนิสัยการใช้เงินที่ประหยัดอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว บางคนถึงขั้นขนาดทำอาหารมารับประทานที่ทำงานในทุกวัน หรืออยู่บ้านหลังเก่าๆที่มีอายุกว่า ห้าสิบ ปีก็มี การที่เขามีนิสัยประหยัดเหล่านี้นี่แหละ ทำให้เขาจะไม่รวยได้อย่างไรล่ะครับ วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเหล่ามหาเศรษฐีที่มีนิสัยการประหยัด มีเงินมีทองใช้ก็ไม่มีวันหมดอย่างแน่นอน เพราะนิสัยประหยัดเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวทำให้เขายิ่งร่ำรวยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ เราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ หนึ่ง วอร์เรน บัฟเฟตต์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ เจ้าพ่อตลาดหุ้นที่มีทรัพย์สินในมือกว่า แปดสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆเงินไทยก็ประมาณ สองถึงสาม ล้านล้านบาท เป็นอีกคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความประหยัด เพราะปัจจุบัน บัฟเฟตต์ก็ยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมมาเกือบกว่า หกสิบ ปีแล้ว ซึ่งเป็นบ้านที่ซื้อมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ด้วยราคาเพียง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น เชื่อไหมครับว่ามหาเศรษฐีระดับโลกที่ติดอันดับท็อปๆของโลกเลย จะอยู่ในบ้านหลังราคาแค่ประมาณไม่กี่ล้านบาทเท่านั้นเอง อีกอย่างก็คือบัฟเฟตต์เป็นคนที่ไม่พกโทรศัพท์มือถือด้วย เพราะฉะนั้นก็เลิกคิดไปได้เลยครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ แพงๆ จะได้เงินจากเขา โดยบัฟเฟตต์พูดถึงความประหยัดของตัวเองเอาไว้ว่า ชีวิตของผมคงไม่มีความสุขไปมากกว่านี้หรอก ถ้าต้องมีบ้านอีกหกหรือแปดหลัง ซึ่งผมมีทุกอย่างเท่าที่จำเป็นต้องมีแล้ว และไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ อันนี้เป็นตัวอย่างของมหาเศรษฐีระดับต้นๆของโลกนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยอยู่อันดับ top top เลย มีเงินมากมาย สองถึงสาม ล้านล้านบาท แต่ว่าก็ใช้ชีวิตอย่างมัธยัสถ์อยู่บ้านหลังเล็กๆ ขับรถคันเก่าๆอะไรแบบนี้ครับ ก็ไม่ได้ใช้เงินฟุ้งเฟ้อไปกับจำนวนเงินที่มีมากมายมหาศาล สอง อิงวา แคมเพรส ชายผู้ก่อตั้งอีเกีย บริษัทเฟอร์นิเจอร์ยักษ์ใหญ่ของโลก หนึ่งในมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในยุโรป ที่มีทรัพย์สินรวมกว่า สี่สิบ พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านล้านบาท ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขายังคงใช้รถยนต์วอลโว่คันเก่าๆ เพื่อเดินทางไปไหนมาไหน แถมบางทีก็ยังใช้บริการรถประจำทางอีกด้วย หรือหากต้องเดินทางด้วยเครื่องบิน เขาก็มักจะเลือกที่นั่งชั้นประหยัดเป็นหลัก อีกสิ่งที่หลายคนประทับใจในความเรียบง่ายของอิงวา แคมเพรส ก็คือเขาชอบที่จะไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหารของพนักงานอีเกียเป็นประจำ แถมเสื้อผ้าที่เขาใช้ก็ยังเป็นเสื้อผ้าราคาไม่แพงที่สามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป ทั้งชอบที่จะตัดผมในร้านราคาถูก และเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเขานั้นก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ของอีเกียที่เป็นราคาระดับเริ่มต้น ที่นักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยก็สามารถซื้อมาตกแต่งหอพักได้ แสดงให้เห็นถึงความประหยัดและเรียบง่ายจริงๆ อันนี้ก็เป็นอิงวาแคมเพรสเนี่ยเป็นชายผู้ก่อตั้งอีเกีย ก็ยังใช้ชีวิตสมถะถึงจะมีเงินเป็นถึงหลัก หนึ่งถึงสอง ล้านล้านบาทก็ตาม สาม มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก เป็นที่รู้กันดีว่าเจ้าของ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นั้นมีไลฟ์สไตล์ที่ติดดินขนาดไหน เราจะชินตากับภาพของเขาที่ชอบใส่เสื้อยืด กางเกงยีนธรรมดาธรรมดา ซ้ำๆกันในทุกๆวันเลยทีเดียว แม้แต่รถยนต์ที่ใช้ก็เป็นเพียง โตโยต้า หรือ โฟล์คสวาเกน ที่มีราคาประมาณ หนึ่ง ล้านด้วยซ้ำ ซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับทรัพย์สินที่เขามีมากกว่า สอง ล้านล้านบาท หรือราวประมาณ เจ็ดสิบ พันล้านดอลลาร์นั่นเอง สี่ อาแมนซิโอ ออเทกา ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจ้าของบริษัทเสื้อผ้าแฟชั่นชื่อดังอย่างซาร่าจะชื่นชอบการใส่เสื้อผ้าเดิมๆซ้ำๆในทุกๆวัน ด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงสีเทา แถมเขายังอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์กับภรรยาในสเปน และชอบที่จะดื่มกาแฟร้านเดิมอยู่บ่อยๆ หรือทานอาหารกลางวันที่โรงอาหารกับพนักงานในบริษัท ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความประหยัดและการใช้เงินคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ของ อาแมนซิโอ ออเทกา แม้ว่าเขาจะร่ำรวยมีเงินมากถึง เจ็ดสิบเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆประมาณ สองถึงสาม ล้านล้านบาทก็ตาม ห้า จิม วอลตัน ถึงจะเป็นระดับผู้บริการวอลมาร์ทห้างค้าปลีกชื่อดังของโลก แต่จิม วอลตัน ก็ยังเลือกที่จะขับรถกระบะคันเก่าๆ ไม่มีกระทั่งแอร์ อายุกว่า สิบห้า ปีไปไหนต่อไหน แทนที่จะเลือกใช้รถยนต์รุ่นใหม่ราคาแพงๆ หรูๆ ทั้งที่ร่ำรวยขนาดมีทรัพย์สินรวมกว่าประมาณ สี่สิบ พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทนั่นเอง หก อาซึม เพรมจี มหาเศรษฐีชาวอินเดีย ผู้เป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นนำของโลกอย่าง ไวโป้ ลิมิเต็ด ที่ปัจจุบันเขามีทรัพย์รวมกว่าโดยประมาณก็ ยี่สิบ พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หกแสนล้านบาท แต่ถึงจะรวยขนาดไหน ก็ยังมีนิสัยที่ประหยัดอย่างมากๆเลยทีเดียว พอรถที่เขาใช้นั้นก็เป็นรถมือสอง แถมยังคอยเตือนให้พนักงานในบริษัทใช้กระดาษทิชชู่ในห้องน้ำอย่างประหยัด และปิดไฟทุกครั้งก่อนกลับบ้านอีกด้วย หรืออย่างเวลาไปเที่ยวพักผ่อน อาซึมเพรมจี ก็ชอบที่จะวางแผนการท่องเที่ยวให้อยู่ในงบประมาณที่จำกัด โดยเลี่ยงการพักโรงแรมหรูห้าดาว แต่เลือกที่จะไปพักโรงแรมราคาประหยัดแทน นิสัยประหยัดเหล่านี้ก็เป็นนิสัยของมหาเศรษฐีระดับโลกที่มีอยู่ในตัวเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วถึงเขาจะรวยเป็นแสนๆล้านล้านบาท เขาก็ยังมีนิสัยหรือพฤติกรรมบางอย่างที่ประหยัดอดออมอยู่ดีนะครับ เจ็ด อีลอน มัสก์ ชื่อของ อีลอน มัสก์ เป็นที่ติดหูของคนทั่วโลก ในฐานะผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ paypal dot com PayPal เนี่ยก็เป็นระบบจ่ายเงินหรือ e-wallet แบบหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถเติมเงินเข้าไปแล้วก็ถอนออกมา เป็นลักษณะ e-wallet แถมยังเป็นผู้ให้บริการ Tesla บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลก รวมไปถึงโครงการ SpaceX ที่เป็นบริษัทเอกชนรายแรกที่จะปล่อยจรวดสู่อวกาศ แต่ใครจะเชื่อครับว่าก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จแบบนี้ อีลอน มัสก์ เคยใช้ชีวิตด้วยเงินเพียงวันละ หนึ่ง ดอลลาร์ หรือแค่ สามสิบ บาทมาแล้ว ซึ่งสาเหตุที่เขาต้องประหยัดถึงขนาดนั้นก็เพราะว่าจะได้ไม่ต้องสนใจว่างานที่ทำนั้นจะสร้างรายได้ให้เขาขนาดไหน เพื่อที่จะได้มุ่งมั่นกับความฝันของตัวเองอย่างเต็มที่นั่นเอง คือคอนเซปต์ของเขาการที่เขาใช้เงินน้อยมากในต่อวัน เพื่อให้เขารู้ว่าเขาทำตามความฝันไม่ได้ทำเพื่อเงินนั่นเองครับ แปด มาถึงนักร้องนักแสดงชื่อดังบ้าง บิยอนเซ่ โน บิยอนเซ่ก็นับว่าเป็นนักร้องนักแสดงที่มีผลงานที่ประสบความสำเร็จออกมามากมายหลากหลาย จนเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก ซึ่งปัจจุบัน บิยอนเซ่มีทรัพย์สินมากกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท แต่เธอก็ไม่ชอบที่จะไปช้อปปิ้ง เลือกซื้อของราคาแพง เพื่อมาแต่งตัวเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ หรือดาราคนอื่นๆ แต่เลือกที่จะใช้เสื้อผ้า เครื่องประดับที่ได้รับฟรีมาจากเหล่าดีไซเนอร์ที่เคยร่วมงานกันด้วยมากกว่านั่นเอง เก้า ไมเคิล บูมเบิร์ก เป็นที่รู้กันดีว่าผู้ก่อตั้งบูมเบิร์ก แอล พี บริษัทที่ให้บริการข้อมูลด้านการเงินและการลงทุนระดับโลกจะร่ำรวยได้แบบในทุกวันนี้ เขานั้นมาจากครอบครัวที่ยากจน นั่นจึงทำให้ในปัจจุบัน แม้เขาจะมีเงินทองอยู่มากมายมหาศาล แต่ก็ยังติดนิสัยประหยัดอยู่ โดยในช่วง สิบ ปีหลังจากนี้ บูมเบิร์กจะใช้รองเท้าเพียงแค่สองคู่ สลับกันใส่ไปมาเพื่อทำงานเท่านั้น ไม่ซื้อเพิ่มไปมากกว่านี้ ยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีรองเท้าคู่ไหนพังไปเสียก่อนนั่นเอง ถ้าใครรู้จักบูมเบิร์กเนี่ย ก็จะเป็นผู้ให้บริการด้านการเงินการลงทุน เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกทีเดียว สำหรับคนที่เป็นนักลงทุน ก็มักจะใช้บูมเบิร์กในการที่จะเปิดดูข้อมูลการเงินและการลงทุน ก็จะเห็นว่ามหาเศรษฐีระดับโลกหลายๆคนเนี่ยมีนิสัยประหยัดเป็นพื้นฐานมาอยู่แล้ว แล้วก็ยังคงใช้ชีวิตในรูปแบบของการประหยัดนั้น ถึงแม้ว่าจะรวยมากจนไม่สามารถที่จะใช้เงินหมดในชาตินี้ได้ก็ตาม สิบ บิลเกต ลืมนาฬิกาโรเล็กเรือนแพงไปได้เลย เพราะมันไม่มีโอกาสได้มาอยู่บนข้อมือของมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งและอันดับต้นๆของโลกอย่างบิลเกตอย่างแน่นอน แม้ว่าเขาจะมีทรัพย์สินโดยประมาณกว่า เก้าสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองถึงสาม ล้านล้านบาท แต่กลับเลือกที่จะใช้นาฬิกาข้อมือธรรมดาที่มีราคาแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย บาทเท่านั้นเอง มหาเศรษฐี ที่เคยมีอายุน้อยที่สุดของโลกอย่างบิลเกตนะครับ ก็คือรวยติดอันดับหนึ่งระดับท็อปๆของโลกก็ยังใช้นาฬิการาคาถูกๆนะครับ ก็เป็นนิสัยอย่างหนึ่งของมหาเศรษฐีระดับโลกในการเลือกใช้ของบางอย่างที่ดีกับตัวเราเองแต่ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงมากนักนั่นเอง สิบเอ็ด ชาลี เออร์เจน ชาลี เออร์เจน ซี อี โอ ของ Dish Network ผู้ให้บริการดาวเทียมในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เป็นอีกคนที่ใช้ชีวิตแบบประหยัด เพราะเขานั้นจะห่ออาหารจากบ้านมารับประทานที่ทำงานในทุกๆวัน ซึ่งเป็นอาหารที่ทำเองอย่างง่ายๆ เช่น แซนด์วิช ขนมปัง โดยแม้ว่าปัจจุบันชาลี เออร์เจน มีทรัพย์สินโดยประมาณ สิบสี่จุดสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สี่แสนล้านบาทก็ตาม วันนี้เราก็ได้รับรู้รับฟังเกี่ยวกับนิสัยการประหยัดของมหาเศรษฐีระดับโลก ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟู่ฟ้า ไปตลอดชาติเงินก็ไม่น่าจะหมด แต่เขาเหล่านี้ก็ยังมีนิสัยของการประหยัด มัธยัสถ์อดออม ผมเชื่อว่านิสัยเหล่านี้แหละ คือตัวหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกอย่างที่เขาเป็นในทุกวันนี้นั่นเอง ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ